เริ่มนะคะ
ครับ
โอเคค่ะเป็นไงคะสองสาวกับการร่วมงานกับพี่วิวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ดีค่ะดีใจ
<laughs>
เหมือนเราแบบเคยผ่านการร่วมงานกับพี่ชิวมาแล้วก็ก็เหมือนรู้กันแหละว่าอะไรเป็นอะไรแล้วพอทีนี้พอเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็เหมือนจริงๆทำงานกันง่ายขึ้นไหมพี่บิว
อืม
ใช่ใช่
ใช่รู้สึกว่าเรารู้กันแล้วแต่ว่ามันจะไปยากตรงที่
อืม
character บทแล้วก็ความยากในแต่ละ scene แหละ
ในการถ่ายทำ
ใช่
อืม
ใช่
ใช่ใช่
เรานิดนึงแล้วกันค่ะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไง
อืม
อืม
เออจริงๆมันก็คงจะเป็นเรื่องของด็อกเตอร์สองคนแหละครับ
อือฮึ
ที่เป็นนักมนุษยวิทยากายภาพก็ใกล้จะจบแล้วก็มาเจอกับอุบัติเหตุอุบัติเหตุหนึ่งที่เครื่องบินตกก็ต้องกลับมาช่วยงานกันแล้วก็ในอุบัติเหตุเนี้ยมันดันมีหัวกะโหลกขึ้นมาที่เป็นปริศนา
อืม
เลยทำให้ทั้งสองคนเนี้ยเขาต้องไขปริศนาของหัวกะโหลกนี้โดยที่เขาไม่ได้ถูกกัน
ไม่ได้ถูกกันหมายถึงว่าเราทะเลาะกัน
อืม
ใช่
ใช่
ตีกัน
เราไม่ถูกกันเราก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ
มีเรื่องราว
มันก็มี
อืม
ให้กลับมาคิดวกวน
อ่าเออเป็นต่อเพลงเป็นอะไรไปเลย
ใช่
ถูก
เออใครนอนไม่หลับบ้าง
ก็มีเรื่องเลิฟเวอร์
ใครนอนไม่หลับบ้าง
อะไรอย่างนั้นค่ะ
เออ
อืม
แล้วฟรีนเบคนอนหลับไหมคะกับเรื่องนี้
อ๋อนอนหลับค่ะกลับบ้านไปเหนื่อยเลยหลับเลยหลับฉ่ำเลยคุณพี่ใช่
จริง เพราะว่าเราใช้เวลาถ่าย สอง วัน
ใช่หนักๆเลย
สองวัน
หนัก ๆ เลย ก็เช้าจน สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ทุ่ม
อะค่ะ ใช่ ก็ยาก เรื่องนี้ก็ยาก เพราะว่าจำได้เลยว่า ก็คุยกับพี่ฟิวเหมือนกัน ตอนที่อธิบายเรื่องราวอะ
รู้สึกฟังอะไร
เรา เราต้อง open เลยนะคะ
ไป
Google Translate เปล่าคะพี่ฟิว
ใช่
ใช่ แต่ก็โอเค เราก็พร้อมลุยกันใช่ค่ะ
กับ
เรื่องที่แล้วพีเดียก็คือจำศัพท์พีเดียตอนนี้มาจำศัพท์วิชาการการแพทย์
เป็นกระดูกใช่
ใช่แต่ แต่รู้สึกว่าดีนะ เหมือนเราจบอันเนี้ย เราจะเก่ง Science ขึ้นมาทันทีเลย แต่ก่อนเราไม่เก่งนะ
เออ
Science จะเป็นวิชาที่ไม่ชอบ
ต้องจำศัพท์เทคนิคอะไรกันขนาดไหนไหมคะ
ก็ของฟรีนมันจะเป็น history ถ้าส่วนใหญ่เพราะว่าเอ่อ
อืม
character ที่เขาได้ได้รับเนี่ยเขาก็จะเป็น feel ประมาณว่าแบบเขาจะศึกษา
อ่ะไปครับโอเคอ่ะไปไปโอเค
เขาจะศึกษาโอเคเราแม่เต้นกันทำไม
อะ อะ
เต้นตามโยก
เห็นนะคะ
เมื่อกี้จังหวะไปก็แบบเออไป
ใช่ก็คือเขาจะศึกษาแบบเกี่ยวกับแบบประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยเขาก็จะชอบโบราณคดีอะไรเงี้ยค่ะก็จะจะเป็นคนที่รู้เรื่องเนี้ยเยอะแบบเอา
โบราณคดีโอเค ครับ
ค่ะ
ออกออกไซต์งานค่อนข้างบ่อยจะไม่ค่อยอยู่ในแลบ
อือฮึ
ในแบบ
เหมือนเหมือนบัว
ใช่ ค่ะแต่ถ้าเป็นบัวก็จะอยู่ใน
ใช่
lab ตลอดเลยแหละ ก็จะค่อนข้าง ค่อนข้างรู้เรื่อง fact เยอะมาก ๆ รู้ทุกอย่างเลยแหละ ก็
คนนี้ก็จะเก่งในเรื่องของโครงสร้างสันฐานของกระดูกมนุษย์
เอ่อ
อะไรอย่างนั้น
จากลิงมาสู่คนอะไรเงี้ยอยู่ในแลบตลอด
แล้วของฟินก็จะเป็น feel แบบมีบูด้วยเพราะว่าเราออกสายงานบ่อยเราก็จะต้องแบบเจอกับพวกโจรพวกอะไรอย่างเงี้ยที่จะมาขโมยของเก่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคะก็ต้องแบบมี
อืม อาใช่
skill ติดตัวนิดนึงที่พิญญาเขามีแต่ฟรีนไม่
เออพอฟินบอกบู๊ปั๊บก็จะมีขึ้นมาอีก
ใช่เอ้าอีกแล้วเหรอคะอย่างเงี้ย
เออ
สำหรับเขามันคืออะไร
นิดนึงก็อาจจะต้องดู pilot ว่าเราทำนิดนึงไปขนาดไหน
แล้วในส่วนของประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยเราต้องไปศึกษาคำศัพท์หรือการต้องจดจำอะไรมากมาย
ค่ะ โอ้ในใน pilot ก็มีที่แบบต้องมานั่งเออเห็นว่าเราเห็นหัวกะโหลกนะแต่เนี่ยมันมันคงไม่ใช่หัวกะโหลกแบบคนปกติแน่ๆอะไรเงี้ย
ปกติใช่
มันคือแบบผิดสังเกตจากที่เราเคยเห็นมาแบบหลายๆอันอันเนี้ยมันแบบทั้งสีดำเกือบค้ำอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนวิเคราะห์สิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะใช่
จะเสริมนิดนึงว่าพอตัวละครน้องเขาออกไป on-site ข้างนอกอะฮะแล้วเขาจะเห็นอะไรมากกว่าคนนี้
อืม
Yep.
แล้วเขาก็จะเห็นว่าหัวกะโหลกมนุษย์อะเขาเห็นแล้วว่ามันเป็นมัมมี่แต่ว่าในการเกิดเหตุครั้งเนี้ยมันเพิ่งเกิดอุบัติเหตุมันไม่น่าจะมีหัวกะโหลกแบบนี้อยู่ในนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาก็เลยวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแหละอะไร
อ่า
ใช่
เงี้ยฮะ
ซึ่งมัน impossible ไงคะแบบเอ้ยอยู่ดีๆจะมีมัมมี่ได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นจุดที่กำเนิดว่าแบบโอเคเดี๋ยวเราจะต้องมาไขปริศนาสิ่งนี้กัน
อันนี้กัน
แต่มันไม่น่ากลัวน่ากลัวเลย
มันมีความท้าทายยังไงกับเราบ้างคะทั้งทั้งสามท่านเนี่ยทั้งในฐานะผู้กำกับนักแสดงเรื่องเนี้ยมันท้าทายยังไง
นะ งานงานยากอีกแล้วเนาะ
ครับ ถ้าถามผมผมว่า เออจริงๆมันเป็นงานที่ยากชิ้นหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบสนุกแล้วก็ท้าทายกับสิ่งที่ตัวเองยังไม่ได้เคยทำอะฮะแล้วพอได้อ่านนิยายรู้สึกว่ามันมีเรื่องอะไรที่ยากเยอะแล้วก็เอาจริงๆบอกน้องสองคนแหละว่ามันมีความผมต้องโยกตามละ
อืม <laughs>
ก็เอาจริงๆผมว่าในการทำงานตั้งแต่ปิ่นภักดิ์มามันมีความคิดถึงคิดถึงเขาทั้งสองคนแล้วก็รู้สึกว่าอยากเห็นเขาสองคนให้เป็นแบบทั้งพิญญาทั้งบุษยาว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเอาง่ายๆคืออยากให้เขาเก่งขึ้นในสายตาของทุกๆคนนะครับก็รู้สึกว่าเออเรามาสนุกด้วยกันดีกว่าแล้วก็อย่างที่ฟรีนบอกแหละว่าพอมันกลับมาเจอครั้งเนี้ยสายตามันบอกได้ว่าแบบมันเป็นสายตาที่เรารู้จักกันแล้วอ่ะมันมันไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอที่กองแล้วก็แบบพี่คือใคร
อืม
เออ
น้องคือใครอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
มันก็รู้สึกว่าแบบมันมีความผูกพันมี relationship กันอะไรเงี้ย
Break the ice แล้ว
แล้วฟรีนฟรีนกับเบคอะค่ะ
ครับ
มันท้าทาย
โอ้
โอ้
ในเรื่องมันก็ตีกันฉ่ำเลยก็แบบมันก็ต้องมีด่าปะทะอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยที่ที่ฟรีนกับเบครู้สึกว่าอันเนี้ยยากเพราะว่า
อืม ใช่
เราเล่นแบบ love scene หรือว่าเล่น scene แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่
อืมไม่ไม่ยากใช่แต่ด่าไม่เป็นนะ
ไม่ยากเท่านี้ใช่ ใช่ก็ต้องแบบเอาเบอร์ไหนพี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวจะลองทำครั้งแรกจริงๆอะไรเงี้ย
แต่เรื่องนี้ฉ่ำ
ใช่
ชอบ
หมายถึงว่า
yeah
ด่า
ด่ากันฉ่ำ
ด่ากันฉ่ำ
มีจิกหัวกันแน่นอน
อ่า
เน้นการด่าจากตรงไหนไหมคะ
ก็ใส่เอาหน้าเซตได้เลยค่ะแบบก็ถามว่าพี่ฟิวอยากได้ประมาณไหนเพราะว่าอัน
อืม
อืม
นี้ไม่รู้จะทำการบ้านจากอะไรก็ต้องมานั่ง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 ฟังพี่ฟิวอธิบายให้ฟังว่าเออตัวละครมันมีปมอะไรในหัวใจถึงต้องแบบเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าต่าง
อืม อืม
ต่าง character มันก็จะมีพื้นฐานไม่เหมือนกันใช่
ก็ไม่เหมือนกัน
Yep เบคก็ว่าเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ของเบคนี่ต้องเจอ improvise พอ
Improvise หน้าเซตละ
พอคนนี้ด่าแบบฟรีนไปอีกฟรีนได้แค่นี้เหรอได้พี่แล้วน้องด่าไปเถอะนะเบคก็จะแบบ
เออเออ
มาเบอร์นี้เลยเหรออะไรเงี้ยมันก็จะมีความสนุกในการ
ใช่
improvise
เออฟังทันไหมคะว่าเขาด่าอะไร
ฟังทันแต่ว่าแค่ไม่รู้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบขึ้นเสียงอะ
ฟังทัน
like at all อะแล้วแบบโอเคโอเค ออกมาออกมาออกมาอย่างเงี้ย
จริงๆใน pilot อะพอมันตัดด้วยสั้นๆนะฮะมันจะมี react หลังจากที่เขาโดนว่าแล้วอะแล้วหน้าเขาแบบว่าแบบ อยากจะไปจิกหัวกลับมาตบมากเลยเงี้ยมันมีแต่ว่าเราทำไม่ได้ไงก็แบบเออเดี๋ยวเราไปดูในซีรีส์ดีกว่าอะไรเงี้ย
มันบิวมาแล้วอะเนาะใช่
มันบิวมาแล้วแล้วตาเขาแบบนี่มากแบบ
เราก็ใส่เยอะซะด้วย แล้วก็เออได้ได้ฟังบีฟมาแล้วก็ใส่เลย
อืม
เออ
ส่งไปส่งกลับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วด่าฉ่ำขนาดนี้จะมีฮอปฉ่ำไหมคะ
มีอะไรนะคะ
ฮอปฮอป
ฮอป
ท็อปอะครับ
ฮับ
ฮอปฮอป
ฮับ ฮับ
ฮอป
มีมีแหละมีแหละครับ
ก็มีบ้างละค่ะ
มีมุมน่ารักน่ารัก
ก็เสิร์ฟอยู่รับอะไรจ๊ะ
แน่
ชีเสิร์ฟอยู่ก็ก่อนก่อนที่จะแบบได้มามาด่ากันก็ ก็เคยเคยเคยรับอะไรจ๊ะกันมา
รับอะไรจ๊ะก่อนแล้ว
อ่า
ก่อน จ้ะ
อาจจะได้ชมกันเมื่อไหร่คะสำหรับเรื่องนี้
เอาแย่แล้ว
ฮอป
ฮอปฮอปไม่รู้
ฮอป ฮอป
อืม
ผมฮอปก่อนเลยฮอป
ฮอป
ก็
อ่ะรอติดตามรอติดตามดีกว่าแม่เพราะว่า
อืม
เพราะว่าฮอป
อยู่ก็เหนื่อยขึ้นมาเฉยเลย
พี่มันฮอปไม่ได้หอบปะ
Coming soon ค่ะ coming
ผมไม่ซูนได้ครับ
เออ coming soon
soon
ปิดจบ
ปิดจบขอบคุณจ้าเบกกี้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะมาพัก